สำหรับใครที่สงสัยว่าคีย์บอร์ดไร้สาย ที่เป็น Gasket Structure ราคาแค่เพียง 2,000 นิดๆเนี่ย มันจะมีจริงๆหรอ กดไลค์ กดติดตาม และมาดูรีวิวพร้อมกับพี่กวินได้เลยครับผม DK เนี่ยก็เป็นแบรนด์คีย์บอร์ดที่ทุกคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้ว เนื่องจากเป็นคีย์บอร์ดคุณภาพดีที่ราคา budget มากๆ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีออกมาแล้วหลายรุ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่น DK61 DK68 รวมไปถึง DK96 นั่นเอง และตอนนี้ล่าสุดทาง DK Thailand ก็ได้มีการออกคีย์บอร์ดไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดออกมาอีกด้วย และจุดเด่นก็คือ Gasket Structure ซึ่งเป็นการประกอบที่ทำให้เสียงดีและก็แน่นมากๆ สำหรับใครที่สงสัยว่า Gasket Structure คืออะไร ภายในคลิปก็จะมีการอธิบายให้ฟังนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปเนี่ยก็จะมีอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของ Gasket Structure นั่นเองว่าคืออะไร และน้องเนี่ยก็ยังเปิดตัวมาในราคาที่น่ารักมากๆ เพียง 2,000 นิดๆเท่านั้นเอง รวมไปถึงยังรองรับทั้ง Windows iOS macOS และก็ Android อีกด้วย เรียกได้ว่าสามารถใช้งานครบได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทีเดียว แถมยังมีซอฟต์แวร์ในการปรับแต่งมาให้อีกด้วยนะครับ กับคีย์บอร์ดที่มีชื่อว่า DK98 Pro นั่นเอง มาเริ่มจากการแกะกล่องกันก่อนเลย กับเจ้า DK98 Pro ตัวนี้เนี่ย กล่องเขาเนี่ยทำมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับ มี QR code เพื่อสแกนลงทะเบียนการรับประกันสินค้าด้วย แล้วก็โหลดซอฟต์แวร์นะ ตัวกล่องเนี่ยก็จะมาในธีมขาวๆ clean ๆหน่อยนะครับ ดูสวยงามเลย เมื่อเราเปิดมาเนี่ยก็จะเจอกับ manual นะครับ แนะนำอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะเคยใช้คีย์บอร์ดที่เป็น Mechanical Keyboard นะ อ่าน manual ไว้ก่อนเนี่ยจะสามารถใช้งานได้คล่องขึ้น ต่อมาเนี่ยก็เป็นตัวสายเคเบิล USB Type C รวมไปถึงยังมาพร้อมกับสวิตช์และก็ Keycap Puller อีกด้วยนะครับ และก็ต่อมาเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญในคลิปนี้เลยก็คือเจ้าตัวคีย์บอร์ด DK98 Pro ในวันนี้นั่นเอง โดยตัวคีย์บอร์ดนะครับจะมาในรูปแบบ look เนี่ยธีมขาวๆ clean ๆดูมินิมอลน่าใช้งานนะครับสะอาดตาเป็นอย่างมาก ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยจะสังเกตว่าบริเวณด้านซ้ายนะครับจะมีสวิตช์ปรับโหมดเอาไว้ปรับการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยซึ่งสะดวกสบายมากๆเลยนะครับสามารถที่จะเลือกใช้งานในโหมดไร้สายโหมดบลูทูธหรือว่าโหมดใช้สายปกติก็ได้ครับซึ่งทำให้เวลาเราปรับโหมดเนี่ยใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับเพราะว่ามันอยู่บริเวณด้านซ้ายเนี่ยเราสามารถที่จะขยับมือของเราแล้วก็ไปกดเลื่อนสวิตช์สลับโหมดได้อย่างง่ายดายเลยครับแล้วก็ถ้าเกิดเรา move มาดูบริเวณด้านขวาเนี่ยด้านขวาเนี่ยก็จะมีที่เก็บ USB dongle ให้ด้วยเรียกได้ว่าเป็นการออกแบบที่ชาญฉลาดเลยนะครับที่เลือกตัว USB dongle เนี่ยมาเสียบไว้ตรงนี้ทำให้เราสามารถที่จะหยิบได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องพลิกตัวคีย์บอร์ดหรือว่าไม่ต้องปรับตัวคีย์บอร์ดไปในท่าอื่นเนี่ยก็สามารถหยิบใช้งานได้เลย รวมถึงถ้าเกิดเรามามองในเรื่องของตัว keycap หรือว่าตัว layout ของคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าเขามีการทำเลเซอร์ภาษาไทยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าให้มาครบถ้วนเลยนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับบริเวณ layout ด้านบนของ keycap เนี่ยจะมีสัญลักษณ์มาให้สำหรับ Mac แล้วก็ Windows อีกด้วยนะครับนั่นก็แปลว่าไม่ว่าจะเป็น Mac User หรือว่า Windows User เนี่ยก็สามารถใช้งานคีย์บอร์ดตัวนี้ได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ ทีนี้เนี่ยก็มาพูดในส่วนของตัว Layout คีย์บอร์ดกันสักหน่อยนะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเป็น 98 keys นะครับ มี numpad มาให้ปุ่มฟังก์ชันครบถ้วนนะครับ ปุ่มมัลติมีเดียต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ใช้ได้อย่างครบครันเลยทีเดียว ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ แต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยก็คือการดีไซน์ของเขานะครับจะไม่ยาวเท่ากับ full size keyboard ที่มีขายอยู่ทั่วไปนั่นเอง เป็นขนาดที่กำลังพอดี ไม่ขาดไม่เกินจนเกินไปครับ เหมาะสำหรับสายทำงานและเล่นเกมเนี่ย เพราะว่ามีทั้งปุ่ม numpad แล้วก็ปุ่มฟังก์ชันให้ใช้งานได้อย่างครบถ้วนนะครับ และขนาดเนี่ยก็ไม่ได้เกะกะเทอะทะจนเกินไป ในส่วนของตัว Keycap เนี่ยวัสดุเนี่ยก็เป็น ABS อย่างดีเลยนะครับ ผลิตโดยกระบวนการ Double Shot นั่นเอง ทำให้ตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีไฟลอดขึ้นมาได้นะครับ ตัวโปรไฟล์ของ Keycap เนี่ยก็จะเป็นโปรไฟล์มาตรฐานเลยก็คือ OEM แล้วก็มีการเลเซอร์ภาษาไทยมาให้อีกด้วยนะครับ และก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่ามีการเลเซอร์สัญลักษณ์เพิ่มเติมสำหรับผู้ใช้ MacOS หรือว่า iOS มาให้อีกด้วยครับทำให้ใครก็ตามที่ต้องการซื้อไปและใช้งานกับ MacOS หรือว่า iOS ต่างๆเนี่ยก็มั่นใจได้เลยครับว่าจะสามารถใช้งานได้อย่างสบายๆเลยไม่มีทางงงแน่นอนครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาลองพลิกดูด้านล่างของตัวคีย์บอร์ดกันบ้างนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวปรับระดับองศามาให้นะครับเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานนั่นเอง โดยสามารถปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน ส่วนบริเวณรอบๆเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ของเขานะครับที่มีการเล่นเรื่องของเส้นสายหรือว่าเรื่องของมุมต่างๆเนี่ยเพิ่มความสวยงามให้กับคีย์บอร์ดแต่ก็ไม่ดูรกจนเกินไปยัง keep ความ clean แล้วก็มินิมอลเอาไว้นั่นเอง โดยคีย์บอร์ด DK98 Pro ตัวนี้เนี่ยก็มีจุดเด่นที่สำคัญที่ทำให้คีย์บอร์ดตัวนี้มีความพิเศษมากๆเลยก็คือเป็นคีย์บอร์ดที่มาพร้อมกับโครงสร้างการยึดแบบ Gasket Structure นั่นเอง ซึ่งก็คือรูปแบบการ mounting หรือว่าการประกอบคีย์บอร์ดรูปแบบหนึ่งนะครับที่ใช้การประกบของตัว layer คีย์บอร์ดเข้ามาประกบด้วยกัน สร้างความยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับ เวลาพิมพ์ลงไปเนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่น นุ่มมือ ลดเสียงการกระแทกของตัวสวิตช์และก็ keycap ลงได้ทำให้ feel การกดคีย์บอร์ดเนี่ยมีความนุ่มมือนะครับ ตัวเสียงเนี่ยมีความแน่น เสียงเนี่ยออกมาดีมากๆเลย ซึ่งระบบ Gasket Structure หรือว่า Gasket Mount ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ในการทำให้เสียงคีย์บอร์ดเนี่ยมีความแน่น และแน่นอนครับว่าพอเป็นคีย์บอร์ดที่มีคำว่า Pro มาเนี่ย ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับระบบ Hot Swap นั่นเอง โดย PCB ที่เขาให้มานะครับก็จะสามารถรองรับได้ทั้งระบบ 3 pin และก็ 5 pin ด้วยกัน โดยสวิตช์ที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็น Yellow Switch หรือ Blue Switch โดย Yellow Switch เนี่ยก็จะเป็น Linear Switch มี character เสียงที่ทุ้ม และกำลังเป็นที่นิยมที่สุดในตลาดณตอนนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติทั่วไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยมียี่ห้อไหนนะครับที่ให้ Yellow Switch มากับตัวคีย์บอร์ดเลย จะมีแค่ Red Blue หรือไม่ก็ Brown Switch นั่นเอง ซึ่งถ้าหากใครที่ต้องการ Yellow Switch เพิ่มเติมเนี่ยก็ต้องไปซื้อมาเปลี่ยนเอง แต่อันนี้เนี่ยทาง DK เขาก็มีการให้ Yellow Switch มาให้เลย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ และ feeling ในการพิมพ์เนี่ยก็ยังดีอีกด้วย ในส่วนของอีกสวิตช์นึงเนี่ยที่เป็น Blue Switch ก็จะเป็นสวิตช์ที่ให้ความ clicky นั่นเองครับ มีเสียงคลิกๆระหว่างพิมพ์สำหรับสายเล่นเกมเนี่ยก็อาจจะชอบสวิตช์ประเภทนี้นั่นเอง ซึ่งสวิตช์ทั้ง 2 ตัวเนี่ยจะมีเสียงเป็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถไปรอฟังเสียง test ท้ายคลิปได้เลย ส่วนในเรื่องของภายในนอกจากทาง DK จะให้ระบบการยึดแบบ gasket มาแล้วเนี่ยภายในก็ยังมีการ mod มาให้แล้วด้วยนะครับเรียกได้ว่าเหมาะกับสาย custom หรือว่าคนที่อยากลองเริ่มใช้ custom คีย์บอร์ดมากๆเลยเพราะมีการใส่โฟมด้านในมาให้คีย์บอร์ดแล้วนะครับโดยเป็นโฟมที่อยู่ใต้คีย์บอร์ดและก็อยู่ระหว่างตัว plate และก็ตัว PCB นั่นเองอีกทั้งตัว plate นะครับก็ยังให้เป็น plate แบบ PC มาอีกด้วยทำให้องค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยเมื่อมารวมกันแล้วนะครับก็จะทำให้ feeling การพิมพ์และก็เสียงที่ออกมาเนี่ยดียิ่งขึ้นอีกด้วยส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันทั้งแบบมีสายใช้บลูทูธและก็ Wireless 2.4 GHz ครับปุ่มปรับโหมดเนี่ยก็จะอยู่ด้านข้างเลยสามารถปรับได้อย่างง่ายดายครับซึ่งระบบการเชื่อมต่อเนี่ยก็สามารถรองรับทั้งระบบ Windows และก็ Mac ได้เลยซึ่งระบบการเชื่อมต่อนะครับตัว Bluetooth เนี่ยสามารถต่อพร้อมกันได้ทั้งหมด 3 เครื่อง Wireless 2.4 GHz เนี่ยได้ 1 เครื่องนะครับและก็ต่อสายได้อีก 1 เครื่องนั่นเองซึ่งก็แปลว่าการเชื่อมต่อทั้งหมดเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้พร้อมกัน 5 อุปกรณ์ด้วยกันเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นการเชื่อมต่อที่เยอะมากๆเลยทีเดียวสามารถสลับการใช้งานแล้วก็เชื่อมต่อได้หลากหลายมากๆเลยครับในส่วนของไฟเนี่ยเป็นไฟแบบ Full RGB ปรับสีไฟได้รวมถึงสามารถปรับโหมดไฟได้หลากหลายรูปแบบเพิ่มลดความสว่างของแสงหรือว่าปรับเพิ่มลดความเร็วของเอฟเฟกต์ได้โดยวิธีการปรับเนี่ยก็ง่ายมากๆเพียงกดปุ่มฟังก์ชันและก็ปุ่มลูกศรขึ้นลงหรือว่าซ้ายขวานั่นเองหรือสำหรับคนที่อยากจะปรับแต่งคีย์บอร์ดเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงไฟหรือว่าตัวปุ่มคีย์บอร์ดต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปปรับแต่งได้ในซอฟต์แวร์เพิ่มเติมเลยนะครับที่ภายในซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะสามารถทำให้เรา custom ฟังก์ชันต่างๆของคีย์บอร์ดเนี่ยได้เพิ่มเติมอีกมากมายเลยเช่นการปรับไฟปรับปุ่มต่างๆหรือว่าการทำ macro นั่นเองครับซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เนี่ยอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหลังจากนี้ก็ไปฟังเสียงของสวิตช์กันดีกว่าครับว่าสวิตช์ทั้ง2แบบเนี่ยให้เสียงเป็นยังไงกันบ้างซึ่งใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยก็คงมีความสนใจในตัวของน้อง DK98 Pro กันแล้วนะครับ โดยค่าตัวของคีย์บอร์ด DK98 Pro ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ราคา 2,190 บาทเท่านั้นเองนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้ในแต่ละเดือนเนี่ยก็ต้องลองติดตามกันได้ในเพจเลย รวมไปถึงยังมีประกันศูนย์ไทยและมีบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งานอีกด้วย โดยรวมนะครับก็ขอสรุปเลยครับว่า DK98 Pro ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหา Mechanical Keyboard ที่มีเสียงที่ดี มาพร้อมระบบ Gasket Mount แต่มีงบประมาณเนี่ยประมาณ 2,000 บาท ยังไง DK98 Pro นะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งเนี่ยที่น่าจับตามองมากๆ มาพร้อมกับหน้าตาที่มินิมอล clean clean ใช้งานไร้สายได้ รองรับทั้ง user ของ Mac และก็ Windows อีกด้วย เหมาะทั้งการใช้ทำงานและก็เล่นเกม ซึ่งใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Big Penguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดได้ทุกช่องทางเลยนะครับ หรือจะกดลิงก์ด้านล่างคลิปเนี่ยก็มีไว้ให้แล้ว ชอบหรือไม่ชอบคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาได้ครับ หรือว่าตัวต่อไปเนี่ยอยากให้รีวิวอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วยังไงมาเจอกันในคลิปต่อไปครับ